เมื่อโลกเจอภัยพิบัติจนเหลือสาวคนสุดท้ายที่ต้องเอาชีวิตรอดพร้อมกับหนุ่มน้อยวัยคะนอง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะสปอยหนังเรื่อง Second Origin เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดฉากในอู่รถจะเจอหนุ่มน้อยวัย10 ขวบ เขาชื่อว่าดีแดก ซึ่งเขาสนใจงานช่างมักจะขอมาเป็นลูกมือ และในระหว่างนั้นดีแดกก็ได้ฟังข่าวเรื่องพายุสุริยะที่ส่งผลกระทบต่อโลก และในขณะเดียวกันที่ทุ่งดอกไม้แถบชานเมือง จะเจอนางเอกชื่ออัลบา สาวใสวัย20 ที่ชอบอัดคลิปทำไดอารี่ ซึ่งเธอมาหาพ่อที่กำลังทำงานในถ้ำ โดยพ่อมาทำวิจัยเรื่องการเปลี่ยนแปลงของโลก ซึ่งพ่อก็เหมือนจะรู้ว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนไป หลังพ่อเลิกงาน นางเอกก็กลับเมืองและได้เจอกับดีเด็ก ซึ่งเธอเคยอาสาเป็นครูสอนพิเศษให้เขา แต่ในระหว่างนั้นพวกอันธพาลก็เข้ามาป่วน พวกมันชอบกลั่นแกล้งบูลลี่ดีแดกอยู่เป็นประจำ ซึ่งแม่ก็คอยปกป้องก่อนจะไล่พวกมันกลับไป จากนั้นนางเอกก็กลับบ้าน ก่อนพ่อจะบอกว่าเขาต้องไปเมืองบาร์เซโลนา ซึ่งพ่อต้องไปทำงานทิ้งให้เธออยู่เพียงลำพัง จนกระทั่งวันรุ่งขึ้น จู่ๆโลกก็เริ่มเปลี่ยนไป สภาพอากาศแปรปรวนจนแมลงร่วงตายฉับพลัน ซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็พบว่าพวกอันธพาลกลั่นแกล้งดีแดก จนเขาพลัดตกน้ำทั้งที่เขาว่ายน้ำไม่เป็น นางเอกก็ลงไปช่วย ซึ่งระหว่างเธออยู่ใต้น้ำจู่ๆพายุสุริยะมันก็เริ่มโจมตีโลก แสงแดดที่ส่องลงมา มันก็กลายเป็นสีแดงเพลิง เธอช่วยดีแดกไว้ได้ก่อนจะพาตัวเขาขึ้นฝั่ง แต่เธอก็ต้องช็อกกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ทุกอย่างถูกเผาไหม้จนเป็นเถ้าถ่านในฉับพลัน ซึ่งทุกคนในเมืองไม่มีใครรอดชีวิต รวมถึงแม่ดีแดกด้วย ซึ่งเขาก็เสียใจมาก ก่อนนางเอกจะปลอบใจว่าเธอจะคอยดูแลเขาเอง หลังจากนั้นไม่นาน พายุสุริยะก็เริ่มสงบ ซึ่งสภาพอากาศมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงฉับพลัน จู่ๆหิมะก็ตก ระหว่างที่นางเอกจะพาดีแดกไปหลบในถ้ำ ซึ่งเธอจำได้ว่าพ่อเธอมีกล่องยังชีพที่นั่น ซึ่งมันมีของจำเป็นและคู่มือสอนการยังชีพ รุ่งขึ้นนางเอกก็ตั้งสติ เธอกลับไปสำรวจบ้านเพื่อหาทางติดต่อพ่อที่อยู่ในเมืองบาร์เซโลนา โดยที่ไม่รู้เลยว่าพ่อจะมีชีวิตอยู่ไหม ซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็เจอเครื่องชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเธอก็ชาร์จมือถือและพยายามจะโทรหาพ่อ แต่เธอติดต่อไม่ได้ก่อนจะเข้าไปสำรวจเมือง ซึ่งมันกลายเป็นเมืองร้างและไม่มีผู้รอดชีวิต นางเอกก็หารถเพื่อจะขับไปหาพ่อที่อยู่ในเมืองบาร์เซโลนา แต่ระหว่างสตาร์ทมอไซค์เธอก็พลาดทำรถล้ม จนทำให้เธอได้รับบาดเจ็บ จากนั้นเธอกลับบ้านไปทำแผล และรออย่างมีความหวังว่าพ่อเธอจะกลับมาช่วย แต่ยิ่งเวลาผ่านไป ทั้งคู่ก็เริ่มหมดหวัง ซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็เจอสมุดบันทึก ที่พ่อได้เขียนไว้ว่าโลกกำลังจะถึงจุดจบ ซึ่งพ่อเคยเตือนเรื่องนี้ แต่ไม่มีใครเชื่อพ่อ จนในคืนนั้นนางเอกก็ไข้ขึ้นสูง ดีแดกก็พบว่าแผลเธอติดเชื้ออย่างรุนแรง ซึ่งเธอก็บอกเขาว่าพรุ่งนี้จะไปหายาก่อนจะหมดสติไป ดีแดกก็ดูเป็นห่วง เขาจูบหน้าผากนางเอก และพูดออกมาว่า เธอจะต้องไม่เป็นอะไร เพราะชีวิตเขาไม่เหลือใครแล้ว ก่อนเขาจะตัดสินใจเข้าเมืองในคืนนั้นเพื่อหายามาช่วยนางเอก จนกระทั่งรุ่งสาง ดีแดกก็ทำสำเร็จ ซึ่งเขาได้ยากลับมาก่อนจะฉีดให้เธอทันที ระหว่างรอเธอฟื้น ดีแดกก็กลับเข้าเมือง ซึ่งเขาคิดถึงแม่และไปรำลึกถึงเธอที่บ้าน ก่อนเขาจะไปอู่รถ และได้เจอรถแทรกเตอร์ที่สภาพยังสมบูรณ์อยู่ หลังจากนั้นไม่นานอาการนางเอกก็ดีขึ้น ดีแดกก็ดีใจมาก เข้าไปกอดนางเอกทันที จนในคืนนั้นนางเอกก็ถ่ายไดอารี่ บอกเธอยังมีความหวังว่าพ่อจะเป็นผู้รอดชีวิต และเธอได้ตัดสินใจว่าจะรอพ่ออยู่ที่นี่ เพราะถ้าเธอตามหาพ่อ เขาอาจกลับมาไม่เจอเธอ จน3 เดือนผ่านไป นางเอกก็เริ่มหมดหวัง ซึ่งเธอก็เอาตัวรอดด้วยการปลูกพืชผักตามคู่มือที่พ่อเขียนไว้ จนเธอเริ่มชำนาญและสอนทักษะให้ดีแดก หลายปีผ่านไป ดีแดกก็โตเป็นหนุ่ม ในขณะที่นางเอกก็มักจะเผลอมองเขาด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป ซึ่งเธอก็รู้สึกผิดที่เริ่มคิดไม่ซื่อกับเขา แต่ในขณะเดียวกัน ดีแดกก็เป็นเช่นกัน เขามักแอบมองนางเอกและแอบคิดไม่ซื่อกับเธอ แต่เขาไม่กล้าเปิดเผย เพราะกลัวเธอจะรังเกียจเขา จนกระทั่งวันหนึ่ง ระหว่างที่นางเอกสอนให้เขาทำขนม ทั้งคู่ก็ได้ใกล้ชิดได้สัมผัสตัวกันมากขึ้น ดีแดกก็หวั่นไหวและมอบจูบแรกให้นางเอกก่อนวิ่งหนีด้วยความเขินอาย นางเอกก็แอบยิ้ม เพราะเธอเองก็รู้สึกดี จนเวลาต่อมาจู่ๆก็เกิดพายุรุนแรง จนทำให้สวนพืชผักถูกทำลายไปทั้งหมด ซึ่งนั่นหมายความว่าทั้งคู่กำลังจะขาดอาหาร จนวันรุ่งขึ้น นางเอกก็ดูสิ้นหวัง นั่นเพราะเสบียงอาหารกำลังจะหมดในไม่กี่วัน ดีแดกเลยตัดสินใจใช้รถแทรกเตอร์ที่เพิ่งซ่อมเสร็จ พาเธอไปบาร์เซโลนาเพื่อหาเสบียงอาหารและตามหาพ่อเธอไปด้วย จากนั้นทั้งคู่ก็ออกเดินทางไปที่เมืองบาร์เซโลนา ซึ่งในระหว่างนั้นดีแดกก็แวะไปหาน้ำมันจากซากรถระหว่างทาง ในขณะที่นางเอกก็เจอกระเป๋าเครื่องสำอาง ก่อนเธอจะเริ่มแต่งหน้า ซึ่งเธอก็ยิ่งดึงดูดจนดีแดกว้าวุ่นซะงั้น จนในที่สุดทั้งคู่ก็ถึงบาร์เซโลนาที่กลายเป็นเมืองร้างและไม่มีผู้รอดชีวิต ซึ่งในระหว่างนั้นดีแดกก็ไปสนามบอลชื่อดังของทีมฟุตบอลบาร์เซโลนา ซึ่งเขาเป็นแฟนตัวยงของทีมนี้ตั้งแต่เด็ก ก่อนเขาจะชวนนางเอกเตะบอลเล่นในสนาม จนในคืนนั้นทั้งคู่ก็ตั้งแคมป์นอนค้างคืนในสนาม ซึ่งในระหว่างนั้นบรรยากาศก็พาไป จนทำให้ทั้งคู่เก็บความรู้สึกไม่อยู่ และสารภาพรักก่อนทั้งคู่จะมี something หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ตั้งใจว่าพวกเขาจะมีลูกและจะสร้างครอบครัวด้วยกัน โดยมาที่ชายหาดเพื่อจะสร้างบ้านใหม่ที่นี่ หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็สร้างครอบครัวและอาณาจักรของตัวเอง โดยหาสิ่งของจำเป็นมาจากในเมืองบาร์เซโลนา และในขณะเดียวกันนางเอกก็เริ่มตั้งท้อง ทั้งคู่ก็ดีใจมากที่จะมีสมาชิกใหม่ นางเอกก็เริ่มศึกษาเตรียมความพร้อมจะเป็นแม่ รวมถึงวิธีคลอดลูกจากหนังสือในห้องสมุดที่อยู่ในเมืองบาร์เซโลนา ในขณะที่ดีแดกเขาก็หาสิ่งของจำเป็นเตรียมความพร้อมสำหรับเลี้ยงลูก หลายเดือนต่อมา ทั้งคู่ตั้งหน้าตั้งตาเตรียมทุกอย่างไว้ให้ลูก ด้วยการเข้าไปในเมืองและนำสิ่งของจำเป็นมาใช้สอยอย่างอิสระ จนเวลาต่อมากำหนดคลอดก็มาถึง ทั้งคู่ก็ตื่นเต้นมากและทำคลอดด้วยตัวเองตามวิธีในหนังสือที่อ่านมาตลอด 9 เดือน จนทำคลอดสำเร็จ ซึ่งพวกเขาได้ลูกชายและตั้งชื่อให้ลูกว่าคาย ทั้งคู่ก็มีความสุขที่ได้มีสมาชิกใหม่ แต่หลังจากนั้นไม่นานชีวิตพวกเขาก็ต้องเปลี่ยนไป ระหว่างนางเอกเลี้ยงลูก เธอพบเรือมาจอดใกล้หาด และพบผู้รอดชีวิตนอนหมดสติที่ริมชายหาด ซึ่งเธอช่วยเขาไว้ได้ จนเขาฟื้นขึ้นมา ทั้งคู่ก็ได้รู้ว่าเขาใช้ชีวิตบนเรือไม่เจอผู้คนตลอดหลายปี นางเอกก็ดูเห็นใจ ชวนให้เขามาอยู่บ้านเธอ ดีแดกก็ไม่เห็นด้วย เพราะยังไม่ไว้ใจชายนั่น ซึ่งเขาก็เข้าใจเลยบอกขอพัก 2-3 วัน แล้วเขาจะกลับไปอยู่บนเรือ และด้วยความที่เขาไม่เจอผู้คนมานาน เลยขอกอดทั้งคู่ซะงั้น เพราะเขาอยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนบ้าง ซึ่งเขาก็ดีใจมากจนกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ หลังจากนั้นระหว่างที่ชายนั่นพักอยู่ที่บ้านของทั้งคู่ เขาก็ช่วยสอนเทคนิคการทำสวนที่ทั้งคู่ไม่เคยรู้ นางเอกประทับใจมาก ในขณะที่ดีแดกก็ยังไม่ค่อยไว้ใจชายนั่น จนเวลาต่อมาดีแดกก็พบว่าชายนั่นแอบมองนางเอกที่กำลังให้นมลูก ซึ่งเขาก็เริ่มหึงหวงไม่พอใจชายนั่นขึ้นมา แต่เขาก็อ้างว่าเขาแค่อยากจะช่วยนางเอก ก่อนเขาจะให้น้ำผึ้งอ้างว่ามันมีประโยชน์สำหรับการให้นมลูก นางเอกประทับใจมาก ขอบคุณเขาไปยกใหญ่ แต่ดีแดกก็ไม่ไว้ใจ และบอกว่าเขาควรไปได้แล้ว ชายนั่นก็เข้าใจ แต่ก่อนที่จะไป เขาก็ขอให้ทั้งคู่ไปดินเนอร์กับเขาบนเรือ อ้างว่าอยากเลี้ยงฉลอง แทนคำขอบคุณที่ช่วยเหลือเขา ดีแดกก็ไม่อยากไป เพราะชายนั่นไม่น่าไว้ใจ แต่นางเอกก็ตื้อบอกอยากปาร์ตี้บนเรือนานแล้ว ซึ่งเขาก็ใจอ่อน ก่อนชายนั่นจะนำเสบียงและเหล้าเบียร์มาเลี้ยงดีแดก แถมในระหว่างนั้นชายนั่นก็ยังเซอร์ไพรส์ด้วยการเปิดเครื่องฉายหนังให้ทั้งคู่ได้ดูบนเรือ พวกเขาก็ตื่นเต้นมากที่ได้ดูหนังในรอบหลายปี จนกระทั่งตอนเช้า ดีแดกตื่นมาและพบว่าเรือเริ่มออกห่างจากชายฝั่ง ซึ่งในระหว่างนั้นชายนั่นก็อัดดีแดก จนทำให้เขาตกเรือหมดสติอยู่ในทะเล นางเอกก็ได้ยินเสียงก่อนจะตื่นมาช่วยดีแดก ซึ่งเธอโดดลงทะเลและช่วยชีวิตดีแดกไว้ได้ แต่ในระหว่างนั้นทั้งคู่ก็พบว่าลูกอยู่บนเรือกับชายนั่น ซึ่งเขาก็ล่องเรือหนีไปพร้อมกับลูกชายพวกเขา ทั้งคู่ก็เสียใจมากกลับมาบ้านด้วยความเศร้า ดีแดกก็โกรธมากที่นางเอกไม่ยอมฟังเขา ซึ่งเธอก็รู้สึกผิดก่อนจะบอกดีแดกว่าเราต้องพาลูกกลับมาให้ได้ จนวันรุ่งขึ้น เธอรีบไปห้องสมุด เพราะเธอจำได้ว่าชายนั่นเคยเล่าให้ฟังว่าเขาทำฟาร์มเลี้ยงผึ้งอยู่บนเกาะที่ไม่ไกลนัก ซึ่งเธอก็เปิดแผนที่จนได้รู้ตำแหน่งเกาะนั่น ในขณะที่ดีแดกก็เตรียมซ่อมเรือไปหาลูก จากนั้นทั้งคู่ก็ออกเดินทาง จนไปถึงเกาะซึ่งมีเรือชายนั่นจอดอยู่ ก่อนทั้งคู่จะขึ้นเกาะ และพบว่าชายนั่นอาศัยอยู่ที่นี่จริงๆ ซึ่งในระหว่างนั้นชายนั่นก็ออกไปฟาร์มเลี้ยงผึ้ง ดีแดกก็ไปหาลูก ส่วนนางเอกจะดูต้นทาง แต่ในระหว่างนั้นชายนั่นก็เข้าจู่โจม และแย่งปืนนางเอกไปได้ ทั้งคู่ก็โดนจับตัว ก่อนชายนั่นจะบอกว่า เขาแค่อยากมีครอบครัว อยากมีเพื่อนที่เป็นคนบ้าง นางเอกได้ฟังแบบนั้น เธอก็ออกอุบายว่าเราจะเป็นครอบครัว เธอกับลูกจะอยู่กับเขา ก่อนเธอจะขอร้องว่าเธอจำเป็นต้องให้นมลูก ซึ่งเขาก็ใจอ่อน พาเธอไปเจอลูก ก่อนเขาจะขู่ว่าถ้าเธอคิดจะหนี เขาไม่เอาทุกคนไว้แน่ จากนั้นเขาก็กลับไปเฝ้าดีเด็ก แถมเขายังพูดเยาะเย้ยว่าเธอกับลูกเป็นของเขาแล้ว แต่ในระหว่างนั้นนางเอกก็พาลูกหนี ชายนั่นก็โกรธมาก อัดดีเด็กจนหมดสติก่อนจะไปตามล่านางเอก ซึ่งเขาสะกดรอยตามเสียงร้องของลูกนางเอก แต่เขากลับพบว่ามันเป็นแค่เสียงจากมือถือ ซึ่งเธอตบตาเขาเพื่อจะกลับไปช่วยดีแดก แต่ระหว่างที่เธอพยายามแก้มัดให้เขา ชายนั่นก็กลับมาก่อนจะอัดนางเอกทันที ซึ่งในระหว่างนั้นดีแดกก็แก้มัดได้ จนเกิดการต่อสู้ และในท้ายที่สุดชายนั่นก็โดนจัดการ แต่ในขณะเดียวกันดีแดกก็บาดเจ็บ ซึ่งเขาอาการสาหัสและจากนางเอกกับลูกไป ซึ่งเธอก็เสียใจมาก และโทษว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะเธอไม่ฟังดีแดก เวลาต่อมานางเอกก็เข้มแข็งขึ้น ซึ่งเธอก็ดูแลลูกทำให้เขามีความสุขตามที่ดีแดกคาดหวังไว้ เธอมักจะคอยบอกลูกว่าพ่อเป็นคนกล้าหาญและเขาอยากเห็นลูกมีความสุขกับโลกใบใหม่ จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ